เปิดวาร์ปเจ้าของรถ bugatti chiron ราคา สามร้อย ล้านหลังโผล่วิ่งในไทยทำคนฮือฮากันทั้งเมือง กลายเป็นไวรัลสุดร้อนแรงในประเทศไทยกับภาพรถหรูไฮเปอร์คาร์ bugatti chiron Sport หนึ่งร้อยสิบ เอ็น เอส ซึ่งเป็น limited edition ฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของการก่อตั้งแบรนด์ Bugatti ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ขอบคุณภาพจากบู แฟเทริก ซึ่งมีการผลิตจำนวนจำกัดมีแค่ ยี่สิบ คันทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งราคารวมภาษีอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ล้านบาทมาวิ่งอยู่บนถนนในประเทศไทย ขอบคุณภาพจากบู แฟเทริก โดยไวรัลดังกล่าวถูกโพสต์โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งพร้อมเขียนข้อความว่า bugatti chiron Sport หนึ่งร้อยสิบ เอ็น เอส Limited Edition หนึ่งใน ยี่สิบ ทั่วโลกเป็นบุญตามากที่ได้เห็นมาวิ่งในไทย ทั้งนี้พบว่ารถคันดังกล่าวทะเบียนกัมพูชา ซึ่งเจ้าของรถคือนักธุรกิจหนุ่ม และเป็นลูกชายของนักการเมืองกัมพูชา และไม่ใช่แค่ bugatti chiron Sport หนึ่งร้อยสิบ เอ็น เอส รุ่นหายากที่เป็นเจ้าของแล้วเขายังเป็นเจ้าของ Ferrari LaFerrari ที่ไม่ใช่แค่มีเงินแล้วจะซื้อได้อย่างเดียว และยังมีรถรุ่น Koenigsegg ที่มีภรรยาเป็นไฮโซสาวไทยทายาทนักธุรกิจหมื่นล้าน โดยเจ้าของรถคันดังกล่าวเป็นของยิมลีกหรืออีกชื่อก็คือบอสเขาเป็นลูกชายคนเล็กของรัฐมนตรีของรัฐบาลฮุนเซนประเทศกัมพูชา โดยคุณบอสนอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของนักการเมืองระดับสูงกัมพูชาแล้วเขายังเป็นนักธุรกิจและถือครองหุ้นของบริษัท M Vision จำกัดมหาชนหรือ เอ็ม วี พี เมื่อวันที่ หก ต่อ คสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาจำนวน ยี่สิบ ล้านหุ้นนอกจากนี้เขายังเคยถือหุ้นใหญ่ในบริษัทวันเซ็นทรัลทาวเวอร์คัมพานีลิมิเต็ดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชาก่อนจะขายหุ้น สามสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับบริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชนหรือ ยู พี เอ มูลค่ารวมทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนี้เขายังเป็นประธานกรรมการของบริษัทเดอะบิ๊กกรุ๊ปที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธนาคารเรือเชิงพาณิชย์ประกันภัยรวมไปถึงการตลาดหลักทรัพย์ต่างๆที่ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยคุณบอสนอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงลูกชายของนักการเมืองระดับสูงกัมพูชาแล้วยังเป็นสามีของบีดวิศนีเทพเจริญไฮโซสาวสุดสวยทายาทโครงการอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้านอย่างนุสาสิริ ซึ่งคุณบอสและคุณบีดวิศนีเทพเจริญจัดพิธีสมรสเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีนักธุรกิจนักการเมืองและไฮโซจากทั้งไทยและกัมพูชามาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง โดยทั้งคู่มีลูกชายเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่ง คน ด้านชีวิตส่วนตัวหากไปส่องตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็จะเห็นได้ว่าหรูหราสมฐานะ เพราะมีการเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวล่องเรือยอชต์ไปอาบแดดกลางทะเลรวมถึงยังมีรถซุปเปอร์คาร์คันหรูอีกหลายคัน